ดุกด้างศรีหมอกสกุลสับชนกับแดงลันดาควาประธาน ดุกด้างศรีหมอกชนกับแดงลันดา แดงลันดาควาประธานก้องโซ่ทอจิตบันทวนนะครับ นี่คือแดงลันดาควาประธานกับแดงลันดาควาประธาน
ไม่เกิดแม่
ดุกด้างศรีหมอกสกุลสับก้องนายลีคิดกรองมวลครับ ดุกด้างศรีหมอกสกุลสับครับ
จ้าหมดเร็วแล้วเออมันได้เออมันเสียมัน
กับนาทีประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มมีโกงอะไรกับวัวลานเหมือนกันครับคนนี้ กับวัวลานกับวัวลาน เอ อัดเข้าไป นี่ดุกด้างศรีหมอกสกุลทรัพย์ครับ นี่ ปลายยอดครับปลายยอดเจอปลายยอด แดงหรือดำ <laughs> หลังซาดครับแต่ดุกด้างกับดุกด้างศรีหมอกก็ไอ้สี่หมอกไอ้ข้าวนั่น นี่คือลันดานะครับลันดาแดงลันดาควาปลาตานกับควาแดง นี่ นี่ ไอ้แดงกระสู้ นี่ ตบตบตบต่อยต่อย ไอ้แดงจีบาย ไอ้ที่มอกโตมานี่ นี่ นกกับกูนี่นก นี่ นี่ ไก่ป้าไก่ นี่ ต้องมันไปเลยครับ ความมันติดธรรมดาครับความมันติดธรรมดา นี่ นกกับคนนี้นกนั่นกับนกนั่น นี่เราบอกว่าใจเนี่ยครับตั้งคูกับเราบอกว่าใจเนี่ยครับตั้งคูนี่ไอ้สี่มอกไรยอดจัดจานครับสี่มอกไรยอดจัดจาน สี่มอกไรยอดจัดจานอัดเข้าไปนี่ นี่ เอ จอมสักซี่คุยกับจอมสักซี่คุย นี่ ปลายยอดจัดปลายยอดจัด นี่ ยอก ไปคุยไปเรือ กองเชียร์กองเชียร์ นี่ จีไปจีไป นี่ แดง นี่ ใส่ยอด ใส่ยอด ไอ้แดงอัดเข้ามา นี่ ไอ้สีมอกอัดเข้าไปสีมอกอัดเข้าไป ฝ่าไป แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นคึกคักวันนี้คึกคัก เอ ไอ้ลันดาเรือแดงมันจนไปถอยหลังไป นี่ ล็อกเข้ากับสีมอกก็ไปล็อกเข้านี่ ไปยกมาเกินแล้วนี่ นี่ ไอ้แดงอยู่บนก็แดงอยู่บน นี่ ผ่านแปดนาทีผ่านแปดนาทีอย่างนกไอ้แดงอาดก็ไปไอ้ที่มอกโต ที่มอกจากห้วยหยอดนะครับที่มอกจากห้วยหยอดจังนี่ จากคลองม้วนกับคลองม้วนรัตดาทั้ง นี่ไอ้ที่มอกอยู่ขวามือครับที่มอกคลองม้วนครับไอ้ลันดาไปล้างลันดาตัดไปล้าง ผ่านแปดนาทีผ่านแปดนาทีอย่างนกไอ้แดงอาดก็ไปไอ้ที่มอกโต ที่มอกจากห้วยหยอดนะครับที่มอกจากห้วยหยอดจังนี่ จากคลองม้วนกับคลองม้วนรัตดาทั้ง นี่ไอ้ที่มอกอยู่ขวามือครับที่มอกคลองม้วนครับไอ้ลันดาไปล้างลันดาตัดไปล้าง ลันดาตัดไปล้างครับตัดไปล้าง นี่ นี่มัดไปเรื่อยครับ ไอ้แดงก็ปิ้งโตไป ปิ้งประคองตัวเองไว้ นี่ แต่บอกว่าใจควายแดงเหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยครับสิบนาทีครับสิบนาทีพันละ นี่ แดงไปล่าง นี่ ล็อกเข้ากับล็อกเข้าไว้ นี่ ไปล่างไปล่างแมวแล้วไฟแดงไปล่างครับ ไปล่างเร็วเกินเลยครับ นี่ถ้อยกับแดงทอดทอดถ้อยถ้อย ถอยหลังนี่ปลายยอดปลายยอด แดงพยายามพิงไว้ นี่ ควายสี่หมอกจับแดงลันได้นาทีนี้ นี่เชียร์ครับเชียร์ ลุกลุกขึ้นลุกลุกขึ้นตื่นตื่นเรียกเรียกลุก หัวรับเรียกลุกตื่น สี่หมอกเล่นล้อกับสี่หมอกเล่นล้อ สี่หมอกมันจับนะครับไอ้หลังซาดไอ้ดุกดางนี่ครับ
แน่ยีหนาทักซี่
ดุกดาง ดุกดางสี่หมอกกับดุกดางสี่หมอก สกุลสับมันจับคอยแดงติดอ่ะ ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบแปดนาทีกับยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบแปดนาที
แต่ลูกอะมัดแล้ว
นาทีวิกฤตกับนาทีวิกฤตพันยี่สิบเก้านาทีพันยี่สิบเก้านาที
นู่เจียเจีย
ลูกสู้ลูกสู้ เดี๋ยวพอป้าไปเที่ยววันจักปลาพันลุงลูก <laughs> ไก่ทอดไก่เหลนครับอีกสักโลครับอีกสักโลมีคำตอบ นี่ปล่อยแดงไก่ย่างที่มองต้องทอดต้องท้อยไปก่อน สามสิบห้านาทีพันนะครับสามสิบห้านาทีพันนี่เชียร์เชียร์กับเชียร์ร้อยให้น้ำขอตอนนี้ให้น้ำกับให้น้ำเลยเชียร์ต่อเรา นี่มันไปยากายไปเลยกองเชียร์กองเชียร์ควายแดง
มันไปติด
ไปแล้วที่สิบนาทีครับที่สิบนาที หยอดกองที่หม้อกับหยอดที่หม้อจับอยู่ที่คอแดงตลอดเวลา ไอ้แดงเดินไอ้แดงเดินที่หมอกต้องทอดถอยนาทีดี ห้าที่พกกับนาทีดีห้าที่พก นี่ลุด ลุดลุดไอ้แดงเดินนี้ ได้ไม้เดียวก็ได้ไม้เดียว นี่ นี่ เนื่อยกับเนื่อยเต็มที่กับเนื่อยเต็มที่เนี่ยที่มอกเนื่อยครับ หนึ่งชั่วโมงครับ สิบหกนาทีครับ หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีครับ หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีครับหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาที หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีครับหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีนะครับ
ที่จะมีตัวรู้นะครับที่เป็นที่เนี่ย
รวมตั้งตีติดอยู่ด้วยครับ กับควาย ดุกดางซี่มอกแล้วคุณจับนะครับเป็นควายชนะครับหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีครับจับได้เลยครับ หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีครับ
เพื่อสร้างมาตรงนั้นจากสนามกีฬาจุดโตบานนาเดินหอได้ ตัวกัน
รับเสื้อท่ามาดด้วยนะครับรับเสื้อท่ามาดด้วย
ไปกับตัวกับตัวนี้ก็ดีที่สุด
ฝ่ายแดง ชนดีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ตานไม่อยู่กับตานไม่อยู่แพ้ครับ
กีฬาชมเชยการกีฬา
หนึ่งจะวงเดียวนาที
แต่จนตรงมาที่ชื่อว่าทุกเยอะ วันปีห้านะครับเทียบัวเรามาจากที่กระที่สังไล่ตัวรุนกันดานให้โดนตาตัวรุนตีตากับจากสนามกีฬาเชียงโต
ก็รับเสื้อท่ามาดด้วยนะครับนี่กลุ่มเสื้ออะไรครับ
ที่ใน วงนี้ก็จะกระตูจันทวีนะครับ
หนึ่งเสียวงสิบหกนาทีครับ
โนมดแก่ๆเลย